แต่พี่ขอคิดนะ
คนเสื้อก็จะหล่นตลอด
เรื่องงานเนาะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะเอาเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นไงคะน้องเต้ยวันนี้มาไทยหาพรีเซนเตอร์แล้วก็มาร่วมสนุกกับผู้โชคดีด้วย
ใช่แล้วค่ะ ก็มาเป็นฐานะพรีเซนเตอร์ของดาวนี่ค่ะ ก็จะมีการเปิดตัว Product ใหม่ก็คือเป็นกลิ่นพีชค่ะ
ค่ะ
ใช่หอมมาก
ตอนแรกนึกว่าเต้ยจะมากับมิสเตอร์ <laughs> เปิดตัวออกมากับแมสคอต
ๆ อ๋อ ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะใช่
กลิ่นนี้เป็นไงบ้างเต้ยกลิ่นใหม่
หอมนะคะ คือจริงๆแล้วอะเต้ยได้ดูโฆษณาไปแล้วที่เป็นแบบว่าใบเฟิร์นกับ
อ่า
ใช่กับมีแบบหนุ่มเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะเป็นกลิ่นใหม่ของดาวนี่ค่ะ
คือพีซเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่คือกลิ่นพีชเลยคือหอมเลยค่ะ แต่ว่าของเต้ยก็จะเป็นสูตรตากในร่มที่มันเป็น expert อะไรแบบนี้ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคนละตัวกัน
จริงๆแล้วคือแบบว่าอยู่แบบติดบ้านหลายคนเลยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ทุกคนก็ต้องมีดาวนี่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเต้ยพอได้มาทำงานกับดาวนี่จริงๆแล้วรู้สึกแบบทึ่งมากๆเขามีนวัตกรรมหลายอย่าง เช่นแบบตัวตากในร่มอะไรอย่างเงี้ยแบบฝนตกก็คือแบบกลิ่นไม่อับเสื้อผ้ากลิ่นไม่อับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบโจทย์แม่บ้านสุดๆผู้หญิงสุด
ค่ะก็
ตอบโจทย์มากๆทำให้การซักผ้ามีความสุขมากขึ้นมาค่ะ
ค่ะแต่การร่วมสนุกวันนี้เต้ย enjoy มาก
เล่นเกมค่ะเล่นเกมชอบเล่นใช่ค่ะชอบเล่นเกม
อ๋อเล่นเกมเออ ค่ะ
เราดมจำกลิ่นได้หมดไหมเต้ย
ไม่หมด
<laughs> กลิ่นมันเยอะเออ
ไม่กลิ่นมันหอมไงแล้วมันก็คล้ายๆกันแต่ว่าตัวที่แบบตอนนี้ที่แบบกลิ่นที่จำได้ชัดสุดเลยก็คือกลิ่นพีชค่ะกลิ่นใหม่ล่าสุดของดาวนี่ใช่
ค่ะผู้หญิงกับ
ๆไม่ได้ลองกันเนาะ
ค่ะผู้หญิงกับกลิ่นของเสื้อผ้านี่มันสำคัญไหมคะคิดว่า
ใช่ สำคัญนะคะใช่มันเรื่องกลิ่นอยู่แล้วอะไม่เกี่ยวกับผู้หญิงอย่างเดียวเต้ยเชื่อว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ทุกคนค่ะเรื่องกลิ่นเป็นเรื่องสำคัญมากยิ่งแบบถ้าเรามีกลิ่นหอมติดทนนานตามเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมาก
อ๋อ อืมอืม ทุกคน ค่ะ ค่ะดังนั้นเชิญชวนและขายของด้วยค่ะพรีเซนเตอร์
เชิญชวนนะคะก็มาซื้อได้นะคะดาวนี่มีแบบหลากหลายกลิ่นแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบสำหรับคนที่แบบว่าต้องการแบบนั้นแบบนี้ก็คือมีหมดเลยค่ะลองมาซื้อกันได้ค่ะ โดยเฉพาะตอนนี้เปิดตัวใหม่เป็นกลิ่นพีชค่ะ
ค่ะอ่ะอัปเดตอัปใจค่ะ
อ่ะ
อัปเดตอัพใจเหรอคะ
งานการเป็นไงบ้างจ้าตอนนี้
ตอนนี้ happy ดีค่ะเรื่อยๆเลยค่ะ
<laughs> งานการค่ะ
เออหลังจากเป็นอิสระหลายคนก็อ่ะโฟกัสจับตามองเต้ยนั่นแหละเรื่อง
อ๋อ ค่ะโฟกัสว่า
อ่า
งานว่าจะไปในทิศทางไหนยังไงบ้าง
นอกจากที่เปิดตัวไป GMM แล้วจะมีแบบปังๆว่าไหมคะแบบ
อืม
เดี๋ยวจะมีไปขึ้นคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อ
ใช่มีไปขึ้นคอนเสิร์ตกับกอบไหม
เอา
อ๋อ
ใช่
อันนี้เขาบอกให้บอกแล้วเหรอ
อ่ะเขาเปิดยัง
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว <laughs>
อ๋อ อ๋อเขาให้บอกแล้วใช่ปะ
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วค่ะมันมีคลิปออกมาแล้วว่าเออมี
เอออ๋อ อ๋อ
เต้ยด้วยมีพี่พีคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น guest เพราะฉะนั้นก็สามารถไปซื้อบัตรได้ถ้าเกิดใครคิดถึงอุบัติรักข้ามขอบฟ้าค่ะ
อ๋ออ๋อเพราะเราเคยร่วมงานกี่ปี
ใช่เคยร่วมเป็นละครเรื่องแรกของเต้ยค่ะตอนนั้น
อ๋อโอ้ยสมัยเด็กๆเลย
หรอ
น่าจะแบบ10กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อตอนนั้นยังก็คืออยู่แกรมมี่ตอนนั้นใช่ไหมอื่มค่ะ
ใช ก็คือตั้งแต่อยู่แกรมมี่ใหม่ๆเลยค่ะตอน
ตอนเปิดช่องแรกๆเลย
ประมาณ2007 2008 ใช่
เออ <laughs> ก็จะ
<laughs> ค่ะก็เป็นละครเรื่องแรกเป็นซีรีส์เรื่องแรกๆเลยค่ะของทาง GMMTV แล้วก็เป็นเต้ยพีคแล้วก็เป็นกอบไหมเนี่ยแหละ
ตอนนี้คือไปซ้อมกันแล้ว
วันที่เขาไปซ้อมวันแรกเต้ยไม่ได้ไปค่ะ
อ๋อ่
ใช แต่ก็มีการร้องเพลงค่ะ ต้องขึ้นร้องเพลงกับพี่พีคด้วยค่ะ
เอาละ
เพลงอะไรมีเรา
เรา เราเดี๋ยวนะเต้ยร้องเพลงเพราะใช่ไหมลูก
ต้องไปทางไหนกันดี
เต้ยเต้ยก็ร้องเพลงมีพัฒนาการขึ้นบ้างแล้วจากเมื่อ
อ่า
เออ
ก่อนใช่ค่ะใช่
แล้ว
ถ้าเทียบกันกับพีกอะเออ
คีย์จะอยู่กับพี่พีคเออ
ก็น่าจะไปด้วยกันได้เลยค่ะ
อันนี้คือวางแผนเป็นดีว่าหรือว่ายังไงคะ
<laughs> หรือว่า
เต้ยไม่แน่ว่าจะเป็นดีว่าหรือว่าเป็นอะไรนะคะ
เต้ยโทษนะไม่ได้อะไรเนี่ยไม่ได้ล่มคอนเสิร์ตเขานะลูกนะ
เออ
หนูจะพยายามให้ถึงที่สุดนะคะ
เออแต่ว่าเราก็เตรียมพร้อมเต็มที่เนาะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเต็มที่ค่ะ
เป็นเพลงถนัดไหมที่เราจะเริ่มขึ้น
ค่ะ
ก็เป็นเพลงที่ได้ฟังมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วค่ะ ได้ยิน
ค่ะ
คิดว่าถ้าใครได้ยินเพลงนี้ก็จะนึกถึงสมัยอุบัติรักข้ามขอบฟ้าใช่
อ๋อว่าแล้ววันนี้เต้ยจะโชว์หนึ่งเพลง
มือไม่น่าจะดี
<laughs> หยอกหยอกแต่ว่าเราตื่นเต้นไหมเพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วเป็นการ comeback ของกอล์ฟไมค์ด้วยแล้วก็เราก็ไม่ได้ลองสักพักเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ คือถามว่าตื่นเต้นไหมเต้ยว่าเต้ยตื่นเต้นแทนกอฟไมค์มากกว่าค่ะคือทั้งพี่กอฟแล้วก็ไมค์เลย
ค่ะ
คือเขาตั้งใจทำคอนเสิร์ตนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า อยากที่จะกลับไปในจังหวะในช่วงเวลาสมัยก่อน ไปขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ค่ะก็
ตอน ตอนที่เขา
ตื่นเต้นแบบสนุกอะไม่ได้ตื่นเต้นแบบกลัวค่ะ
ตอนที่เขาติดต่อมาก็คืออยากจะให้หวนความคิดถึงให้แฟนๆแบบนี้เลยไหมคะ
ใช่ก็ติดต่อมาปุ๊บก็รับเลยทันที
อ๋อ
อันนี้คือคอนเสิร์ตใหญ่ในรอบกี่ปีคะเดี๋ยวแบบขึ้นแบบ stage แบบจริงๆเลย
จริงๆก็มีที่ขึ้นช่อง3 ก็มีค่ะแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็นการขึ้นกับศิลปิน
อ่า อ่า
ใช่ไปเป็นแบบ guest อย่างเงี้ย
แบกรับความคาดหวังเหมือนกันนะคะพี่เต้ย
<chuckles> ค่ะ
พอเป็น guest เนี่ยควรจะคาดหวังแล้วว่า
คาดหวังใช่ไหมคะไม่เป็นไรค่ะเรามากัน4คน
เออ
อ่า
มี4คนค่ะ
กระจายกระจายกันไป
กระจายกระจายความคาดหวังกันไปใช่ค่ะ
แต่ว่า
พี่พีก็น่าจะเป็นความคาดหวังของเราเหมือนกัน
พี่พีคือแบบตอนนี้
พี่พีก็คือตัวพีคของเราค่ะ <chuckles>
แล้วถ้างานนี้มันแบบไปได้สวยเราจะจับคู่เป็นดูโอไหมสักหนึ่งซิงเกิล
เต้ยพีค
เหรอคะ
เออ
ได้ค่ะ
เอออ๋อจริงเต้ยคือร้องเพลงก็คือใช้ได้อยู่ประมาณนึง
ก็เรียกได้ว่ามีความร้องดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนค่ะถ้าให้คะแนนตัวเองนะคะแบบ
อ๋อ อืมอืม
เออไม่แย่มากใช่ค่ะ
ค่ะ
หนักใจไหมใช้คำว่าหนักใจไหมเต้ย
หนักใจเรื่องอะไรคะ
กับการที่แบบต้องร้องกับพีคด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นแบบไหนนะนึกภาพออกไหมคะ
เรียกว่าลุ้นมากกว่าค่ะแต่ว่า
เออ
เออ
เอ๊ะพี่พีคจะพาเต้ยไปไหนไม่ได้ <chuckles>
อ๋อให้พีคนำ
คือเราต้องร้องด้วยกันค่ะว่า
เออ อ๋อเหรอ
เต้ยก็อาจจะแบบหลุดไปกับเขาหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างงี้
เออ
อันนี้คือได้คุย
ค่ะแต่ก็ มีการซ้อมเดี๋ยวมีการซ้อมกันแน่นอน
ได้คุยกับพี่พีคนอกรอบบ้างหรือยังคะ
มีคุยบ้างค่ะพี่พีคเขาก็มาแบบมาขิงให้เราฟังว่าเขาเป็นนักร้องแล้วนะ
อ่า เออ
เออแต่ได้ดูที่เขาร้องกับพี่มาร์สหรือยังคะ
<laughs>
ที่เขามาสร้างประวัติศาสตร์มาอีกแล้วรอบหลายรอบ
พี่พีคเต้ยหนักใจมาก <laughs>
<laughs> ไม่แต่ไหนๆก็เป็นแบบเหมือนงานใหม่ของเรา
ใช่ใช่ค่ะงานใหม่แต่ก็สนุกค่ะเต้ยเชื่อว่ามันจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็พอเราเห็นพี่พีเขา enjoy แบบนั้นเราก็ joy ไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะจะพยายามไม่ร้องเพี้ยน
เราจะไม่เอาเป็นสายฮา
ค่ะ
เราใส่สวย
ตัวเราจะ
เราก็ ไปตามน้ำเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่พี่พีกเหรอ
แล้วแต่พี่พีคเลยค่ะใช่
เออ
อ่ะอัปเดตอัปใจต่อเอาเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างคะ
เรื่องหัวใจตอนนี้ก็ โสดซะแล้ว <laughs> ใช่โสดอีกแล้ว
จริงเหรอ
จริงปะ
ใช่
จริงไหมเนี่ย
เนี่ย
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเต้
มันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยทุกคนนิ่งไป
ย
เต้ย
เลย
อ๋อ
อะไรเต้
คำไหนเลย
เจอกันทุกครั้งมันจะต้องมีเรื่องอันนี้ทุกครั้งเลยนะ
ย เต้ยอะไรอ่ะไม่แต่โอเคปะลูกยังไง
โอเคค่ะเต้ยโอเคก็
ค่ะ
มันเหมือนแบบโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบอีกแล้วเหรอ
อ๋อยังไง
เออก็คือ
ไม่เกิดอะไรขึ้นเออ
มันเหมือนกับว่า เออคือพอเราโตแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออ ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าเราแบบเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยก็อาจจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นการคุยกันด้วยดีใช่ไหมพี่เต้ย
คุยกันด้วยดีมากๆค่ะคำตอบเหมือนเดิม <laughs> ทุกครั้ง
ไม่เออ
ซึ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันดูไปได้สวยอะนะพี่เต้ยแต่ว่าทำไมครั้งนี้มันถึงเร็ว
คือจริงๆแล้วอ่ะพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็เหมือนแบบแต่พอคุยไปเรื่อยๆมันมีความเป็นแบบ feel friend อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลย keep relationship นี้เป็นแบบเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โสดนานยังคะถ้าคนถามประมาณ
ประมาณ3 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อคือตัดสินใจนานไหมคะหรือว่า
สักพักสักพักแล้วค่ะ ก็ตัดสินใจสักพักอยู่เหมือนกันค่ะใช่
เรา hurt ไหมเต้ย
มันก็แบบมันก็จ่อยอยู่แล้วค่ะเวลาที่แบบเราจะต้องจบความสัมพันธ์หรือว่ามันแบบว่ามันไม่เป็นไปในทางนั้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้แบบได้พยายามไหมว่าแบบ
ปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปรับแล้วอะไรเงี้ย
พยายามแล้วค่ะคุยกันแล้วแล้วก็คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับสิ่งที่เป็นแบบนี้ใช่ค่ะ
เรื่องเวลามีผลไหมพี่เต้ยแบบอาจจะยังยุ่งๆอยู่ในช่วงที่ผ่านมาตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่กัน
ก็ด้วยค่ะด้วยแบบด้วยงานด้วยอะไรด้วยแล้วตัวเขาด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่าเออเหมือนแบบเต้ยก็โฟกัสเรื่องของเต้ยแล้วก็เขาก็โฟกัสเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ตอนที่เราเป็นข่าวกันที่เราคบกันคือมันก็เป็นข่าวนี้ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันหลายคนก็อัปเดตข่าวของเรามาตลอดเหมือนกัน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตัดสินใจยากไหมพี่กว่าแบบอ่ะมันจะต้องแบบเหลือแค่เพื่อนจริงๆแล้ว
คือถามว่าตัดสินใจยากไหมที่ต้องเอาเสียงสังคมมาคิดอันเนี้ยไม่เลยค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือเต้ยกับเขามากกว่าที่เราใช้ชีวิตอะไรไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่ายากไหมกับเรื่องของเต้ยกับเขาอ่ะก็ยากอยู่ค่ะก็ยากอยู่แต่ก็คิดว่าเหมือนโตแล้วอ่ะถ้าเรารู้ก็ไม่ต้องยื้อหรือไม่ต้องฝืนดีกว่า
ที่ผ่านมาวางอนาคตร่วมกันไปแล้วบ้างใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ถึงขั้นนั้นค่ะเพราะว่าเต้ยรู้สึกว่าคือด้วยตัวเต้ยเองก็เป็นคนไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้นด้วยอะไรเงี้ยก็อยากเจอคนที่แบบเออพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยกันมา
ไอ้ข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีปัญหากันเลยคิดว่าไม่ใช่กันในช่วงเวลานั้นมันใช่
ค่ะ อาค่ะ
ตอนที่หนูไปเดินเดินป่าคน
ไหมอะ
หลังจากกลับ
เดียวป้ามันเกี่ยวกันไหม
ไป
มา
ไปที่ไปเที่ยวคนเดียวใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่มันเกี่ยวไหมคะเรื่อง
ตอนก็มีบ้างค่ะคือเหมือนช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบเต้ยก็ไปคิดหลายเรื่องด้วยค่ะก็มีทั้งเรื่องต่อสัญญาไม่ต่อสัญญาด้วยเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเรื่องนี้ด้วยนิดหน่อย
เต้ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาไหม
ค่ะ
ใช่ก็
เออเพราะ
อื
เออแบบ
ว่ามันก็นะมัน
ม
แค่ 3 เดือนเองอ่ะเออ
จบกันด้วยดีอ่ะ
ไม่ตอนนี้ก็มีคุยกันบ้างค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะแล้วก็เป็นแบบนี้ก็สบายใจดีค่ะ
อ่า
คำถาม basic เลยแล้วกันมือที่สามมีไหมคะ
ใช่ ไม่มีมือที่สามเลยค่ะชีวิตไม่ค่อยมีเรื่องมือที่สามเท่าไรค่ะแต่จะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออมันเหมือนกับสุดท้ายแล้วมันเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรแบบนี้
แสดงว่าเลิกกันเพราะว่าคนสองคนจริงๆเลย
คนสองคนจริงๆเลยค่ะแบบเลย
คือไลฟ์สไตล์ไหมไลฟ์สไตล์มันก็น่าจะเข้ากันได้นะหรือยังไง
ใช่
จริงๆก็มีสิ่งที่มันเข้ากันได้ค่ะแต่มันก็มีบางจุดที่มันเต้ยว่ามันอาจจะแบบยังไม่ถึงเวลาที่มันแบบเหมาะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือคนอาจจะมองคู่พี่เต้ยครั้งนี้เหมือนกันว่าอัพหน้าเหมือนกัน
อ
ใช่คนื
ม
ไลฟ์สไตล์เหมือนกัน
แบบเชียร์เยอะน่ะเต้ย
ค่ะ
คล้ายกันไปหมดเลยพอมันท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ตั้งใจไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะเศร้าเหมือนกันค่ะ <chuckles>
ลอง
ก็จ่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่เป็นไร
มีร้องไห้ไหมเนี่ย
เอาจริงๆครั้งนี้ไม่นะคะเหมือนเต้ยกับเขาคุยกันจนเรารู้แล้วแหละว่าเออๆๆงั้นเป็นเพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอันนี้มีเพื่อนเพื่อน
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่ใช่ไหมคะยังคุยกันได้อยู่
มีทักทายกันบ้างนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยกันทุกวี่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พี่ควรถามเพื่อนๆพอทราบไหมคะหรือว่าปรึกษาใครไหมเอ่ยหรือว่าวัน
ไม่ไม่ยังไม่ได้บอกใคร
ก็คือ
เพื่อนไม่รู้เลยเหรอ
เท่าไร
ก็คือวันนี้ก็คือ
รู้บ้างนิดหน่อย
วันนี้ก็คือมาแจ้งแสดงว่าเราก็คิดแล้วว่าเออถ้ามีคนถามวันนี้เราก็จะแบบพูดแบบให้มันเคลียร์ๆป่ะคะ
<chuckles> รู้บ้างนิดหน่อย ใช่ใช่ค่ะก็คิดแล้วแล้วก็
อืม
มีคุยกับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
หลังจากนี้จะพักยาวเลยไหม
โอ้หรือว่า
เพราะเวลาเต้ยแบบ เลิกเนี้ยเต้ยก็จะพักยาวเลย
ใช่
ใช่ก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ไม่ได้ปิดนะแล้วก็
ค่ะ
ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เปิดมากไม่ได้ปิดอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเราก็อยู่กับปัจจุบันไปทำงานตอนนี้ค่อนข้างที่จะแบบ enjoy กับการทำงานค่ะ
ช่วงนี้ยังแบบอยู่ในช่วงแบบรักษาแผลใจไหมครับพี่เต้ยหรือว่ายังไง
ค่ะ
มันไม่ได้มีความแบบมันไม่ได้เป็นการเลิกแบบต้องรักษาแผลใจขนาดนั้นเลยค่ะเต้ยเชื่อว่าเต้ยกับเขาก็คือพอๆกันเพราะมันแบบมันโตแล้วอะแล้วเราก็คุยกันเข้าใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะหรือว่าอันนี้แบบเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าคะ
หลายคนลุ้นค่ะ
เป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าเต้ยเป็นคนเลือดกรุ๊ปบีเหรอ <laughs>
หรือเปล่า <chuckles> แต่ว่ามันก็คือโอเคเนาะตอนนี้คือยิ้มออกคือมันแบบมันผ่านกระบวนการไตร่ตรองมาแล้วอืม
โอเค ใช่โอเคโอเคมากๆทั้งเต้ยและเขาเลยค่ะ
อืม
หลาย
ใช่
ค่ะ
คนลุ้นค่ะพี่เต้ยหลายคนเชียร์เป็นแฟนคลับเราทั้งสองคน่เลยเหมือน
ใช
ๆขอบคุณคนที่เชียร์มากๆเลยค่ะเต้ยก็เชียร์ตัวเองเหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเชียร์ไม่ขึ้น
กัน
อืม
<chuckles>
แสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เราสัมภาษณ์เรื่องอ่ะพอเวลาถามเต้ยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วมันจะอึกอึกอักอักอ่ะคือตอนนั้นเริ่มแล้วใช่ไหมเ
เออ
ค่ะ
ริ่มทบทวนตัวเองแล้วว่าจะยังไงดี
อืม
จริงๆตอนนั้นที่ถามก็ว้ายขอโทษค่ะจริงๆตอนนั้นที่ถามก็
เออ
ก็เลิกแล้วเลิกแล้วใช่ค่ะแต่ว่าด้วยความที่
ตัดสินใจแล้ว
มันก็อาจจะยังแบบ
จังหวะเวลา
เพิ่งเลิกอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้ตอบค่ะใช่
อืม
ค่ะ
ปีนี้เป็นชงไหมเนี่ย
ทำไมอะการเลิกกับแฟนต้องเป็นปีชงเหรอคะ
มันดูแบบว่า
อืมเออ
เสียใจมันต้องเสียใจไง
หลายอย่าง
อ๋อมันเต้ยว่ามันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของเต้ยมากกว่าค่ะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วเต้ยก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงมันก็จะมีเรื่องที่ดีเข้ามาเสมอค่ะใช่แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพอเราเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งเดิมมันจะไม่ใช่สิ่งที่ดีอะค่ะมันเป็นสิ่งดีตลอดแต่ว่าเต้ยก็คิดว่าเออแต่ละเรื่องในชีวิตมันก็พาเราไปแบบไหนอะไรเงี้ยเท่านั้นเองค่ะ
เออหลายอย่าง อืม
ได้ถามอีกฝั่งหนึ่งไหมครับว่าตอนนี้เขาโอเคขนาดไหนแล้ว
เขาดูโอเคนะคะดูโอเคก็ดู enjoy
เราแอบเข้าไปแบบส่อง Instagram อะไรอย่างเงี้ยเตย
สองเขาด้วย
ก็มีคุยกันบ้างนิดหน่อยค่ะตามสตอรี่ใช่ทักทายกันหรือว่าเวลามีอะไรเราก็จะแบบ
เออ
support กันได้ค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนกัน
ช่วงนี้ก็เลยใช้เวลาพักใจอยู่ที่เขาใหญ่ก่อนสักนิดนึง
ค่ะ โอ้มีความสุขมากตอนนี้ก็เลยแบบทุ่มเทเวลากับบ้านเขาใหญ่กับงานกับ เดี๋ยวจะต้องมีแบบ มีอีเวนต์พิเศษด้วยค่ะซึ่งไม่แน่ใจเขาให้ตอบหรือยังค่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นมากๆของเต้ยใช่ค่ะปีนี้เดือนหน้าค่ะ
ปีนี้ อ่า
เอ๊ะไม่ใช่สิอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็เอาเวลาทั้งหมดก็มาแบบอยู่กับตัวเองมาแบบพัฒนาตัวเองทำงานอะไรเงี้ย
อันนี้ก็อยู่ที่เขาใหญ่เป็นหลักเลยตอนนี้
อยู่ที่กรุงเทพค่ะแต่ว่าถ้าว่างติดกันยาวๆก็จะไปเขาใหญ่ใช่
และอ่ะเต้ยถ้าถามถึงว่ากับความรักครั้งต่อไปอ่ะ
ค่ะ
มองมันเปลี่ยนไปไหมมันจะเปลี่ยนความคิดเราไหม
เออหนูมองไหม
ไม่รู้ <chuckles>
ต้อง ลองเจอเนาะ
ก็คงต้องแบบดูคือเต้ยอ่ะ ก็คงต้องใช้เวลาดูสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีคนพูดหลายคนกับเต้ยว่าถ้าเจอคนที่ใช่มันจะง่ายมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็รออยู่ค่ะรออยู่รอดูอยู่ค่ะ <chuckles>
ค่ะก็คือแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงเต้ยเนาะพวกพี่
ค่ะ
สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆพี่ยังเป็นห่วงหนูเลยอะ
จริงเหรอทำไมดูเป็นห่วงหนูดูน่าเป็นห่วงเหรอคะ
หนูโอเคปะ หนู หนูผอมหนูลงแบบไม่ hurt ไม่อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่ไม่ค่ะปกติมากๆเลยค่ะ
เออค่ะก็
ใช่แต่ก็เชียร์ให้หนูมีความรักที่ดีด้วยนะคะ <chuckles>
อ๋อแต่หนูไม่หมดศรัทธาเรื่องความรักเนาะ
ก็ไม่หมดค่ะก็หวังว่าวันหนึ่งจะเจอคนนั้นค่ะ
ค่ะ อันนี้ พี่พูดเอิ้นๆไว้ก่อนมันอาจจะแค่ 3 เดือนแต่หมายความว่าหนูก็เปิดรับเนาะเผื่อแบบใครมาแบบทักทายมาแบบ
ค่ะ ก็ไม่ได้ปิดค่ะไม่ได้ปิดแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องดูแหละว่าเออเข้ากันได้หรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ด้วย
ความรู้จักอะไรเงี้ย อืม
อ่ะถามถึงต้นมะขามเทศหน่อยครับ
อุ๊ยค่ะ
เออ
อุ๊ยรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยค่ะ
ก็เป็นที่ฮือฮาเออ คือเราเป็นคนตัดสินใจเลือกซื้อต้นนี้มาหรืออะไรยังไงเออ
ก็เต้ยแล้วก็พี่ที่ทำบ้านให้แล้วก็พี่วิทย์ค่ะพี่วิทย์ Little Tree ช่วยกันเลือกค่ะ
มันเป็นของหายากไหม
เอ่อ หายากไหมก็ยากนิดนึงเหมือนกันนะคะเท่าที่รู้นะค่ะ
ตอนได้ต้นนี้มาเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ตอนได้ต้นนี้มาเป็นไงบ้าง
ดีใจมากค่ะเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่แบบ ถ้าทำบ้านเต้ยอยากมีแต่ว่าตอนที่ทำที่กรุงเทพอะพอดีมันไม่มีที่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เอาเขามาค่ะ
มันเลยจะเป็นอยู่ในหนึ่งใน กรอบรูปหน้าต่างของเราที่มันจะมี
ของเรา
อืมใช่ใช่ใช่
เป็น feel ต่างประเทศเป็น
ใช่ค่ะ
feel ญี่ปุ่นเป็น feel อะไรแบบนี้
เต้ยว่าบ้านเต้ยมันมีหลาย feel มากเลยค่ะไม่รู้จะแบบฝรั่งเศสหรือจะญี่ปุ่นหรือจะสแกนมีทุกแบบค่ะอืม
ราคาแรงไหมเต้ยต้นเนี่ย
ต้นนี้พอดีโชคดีได้มาไม่แรงมากค่ะแต่ว่าได้ยินว่าราคาในตลาดก็แรงอยู่
อืม
อืมใช่ค่ะ
โอเค
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
กลายเป็นเรื่อง
ะ
อะไร
แบบ